เอาต่อไปเขาก็จะมุ่งหน้ากับเมืองท่าแขกนะครับ สิไปเที่ยวตลาดหลัก3ตลาดหลัก2นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ากับเมืองท่าแขกนะครับมาจากเมืองหนองบกนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมคนล่าฝัน ชาแนลไปเรื่อยๆนะครับ พาไปเที่ยวตลาด ชมวิวทางเขา เมืองท่าแขกนะครับ ครับ กำลังมุ่งหน้ากับเมืองท่าแขกครับ แล้วก็จะไปแวะตลาดหลัก3ก่อนนะครับ ทางกับมีคู่ค้างแน่นอนครับ ไปตลาดหลัก3ไปทางนี้บ่
เออ
ตรงไปเลยบ่
แล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อครับครับครับแต่ว่าถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายบ่ ครับขอบคุณหลายๆครับ แม่นครับ นี่ทางที่ไปตลาดหลัก3นะครับ ตอนนี้เราก็มาตลาดหลัก3นะครับเอารถจักรมาจอดฝากไว้นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปย่างชมตลาดหลัก3นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปชม ตลาดหลัก3นะครับเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมบางตลาดหลัก3นะครับ ว่า มีสินค้าอย่างหลายบ่อนะครับ ไปทางนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตลาดใหญ่พอสมควรนะครับ เอ๊ะอย่างน้อ <laughs> พากันกินข้าวบ่ <laughs> นะครับ ยังชมไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดหลักสามนะครับ จะพากันไปชมเบิ่งนะครับ เป็นตลาดใหญ่พอสมควรนะครับ ตลาดหลักสามนะครับ นะครับ ครับ ผมพามาชมนะครับ ชม ตลาดนะครับ นะครับสินค้ามีมากมายหลายอย่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทางพี่กับมีนะครับ กว้างขวางนะครับ นี่ครับ เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดหลักสามนะครับ เมืองท่าแขกนะครับ สินค้ามากมายนะครับ มีหลายอย่างหลายรายการนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นคำเป็นทองคำนะครับ <laughs> สาวขายทองครับ เครื่องประดับนะครับ มีมากมายนะครับ ตลาดกว้างขวางครับใหญ่ครับ ตลาด หลักสามนะครับ เมืองท่าแขกนะครับนี่ครับ มีสินค้ามากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาด ขายของอยู่ของกินนะครับผักสด มาทางนี้นะครับ อ้าว รถ รถบรรทุก
เอาไปชู หลายคนแท้ลูกเวียดนามเด้อ
<laughs> หลายนะ เดี๋ยวผมพายางชมเบิ่งนะครับ สินค้าทางการเกษตรก็มีหลายนะครับทั้งพี่ นี่ครับกำลังจักกำลังสอมอยู่ผักหอมแล้วก็ได้ <laughs> นี่ครับ ทางนี้ก็สินค้าทางการเกษตรนะครับแม่ค้าเพื่อก็ คอยบริการอย่างนี้แหละครับ มาได้ซื้อได้เด้อนี่ มีทุกอย่างน้ำเหล้านี่ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศผัก หัวหอมกระเทียมนะครับมะนาวมีครบเบิดนะครับ แครอท กับพริกนะครับ ทางนี้ก็ สินค้ามีมากมายพวกอาหารการเกษตรนะครับ มาทางนี้ได้นะครับ อาหารทางการเกษตรมาทางนี้นะครับ ทางพุ่นก็กำลังกินข้าว <laughs> เอาเลยครับเชิญแซ่บครับนี่ครับทางพุ่นกำลังคักพุ่นโอ้เอาไปตะมวนนะ ฟังเพลงไปพร้อม ดื่มน้ำบักตูมไปดื่มน้ำมะตูมไปพร้อม ให้โชคๆครับ อันนี้เขียงเนื้อเหลือแต่เขียงแล้วเนื้อเบิดแล้ว <laughs> เนาะแม่ค้า เหลือแต่ข้างนี้เนาะ แม่ค้าขายเนื้อหมูได้อครับนี่ทางนี้เด้อ โอ้ยอยากซื้ออยู่แต่ว่าผมพักอยู่ห้องพักครับ ครับทางนี้ก็ผู้สาวขายเนื้อ <laughs> แม่นบ่ เนี่ยผมขายใกล้สิเบิดแล้วของเราขายดีบ่มื้อนี้แม่ค้า ครับผม ครับ เนื้อนะครับ
เออแม่นแหละป้าลงไปขายจากบ้านสอนเลย
ทางนี้ก็ขายเนื้อคือกันนะครับผู้สาวขายเนื้อ
แม่นสาวขายเนื้อสวยไหมคะ
นี่ครับ สวยครับนี่ครับ น้องหยังเนาะนี่เนาะ
ฮะซื้อกูด
สาวกู้
แม่นสาวกูด
คนกูด โมเมนกู้เด้กู้นั่นเป็นกู้เงินกู้ <laughs> ธนาคารเด้อสาวกูดนะครับเด้อเดี๋ยวคนจบๆงามๆเด้อครับ
โอ้ยอายได้อฮะอายพ่อและอาย
เป็นผู้สาวอีหลีบ่ นะ
ฮะ
เป็นผู้สาวอีหลีบ่หรือบ่ตัว
หาผู้สาวเลยเนาะ
คนงามๆมันสิบ่ตัวหรอกเนาะ
เออถาม
นี่ครับหนุ่มไทยเด้อผู้ใดมาตลาดหลักสาม มาแวะซื้อเนื้อหมูน้ำลาวเด้อนี่
พอแล้วเขาอายพอแล้ว
สาวกูดบ่ต้องอายดอกคนงามปานนี้ ให้ขายดีๆเด้อสาวกูด
ใจ
มาทางพี่แล้วกำลัง ปาดรวยๆอยู่ลูกค้ากำลังยืนรออยู่นะครับเนาะแม่ค้าก็กำลังมีดกับว่าอยากเข้าบันไดคือเรากำลังคมเน้นใช่อยู่ <laughs> บ่มีผู้ฝนให้บ่หรือในใดเนาะ โอ้ยเนาะบ่รับสมัครผู้ฝนบ่เหรอ <laughs> เนี่ยพุ่นแล้วลูกค้าก็ยืนถามมีดแล้วก็บ่อยากเข้าบันไดรับปาดก็ได้ นี่คือบรรยากาศตลาดหลักสามนะครับโอ้เพิ่นกำลังกินเฟอนะครับขายหยังน้อนี่น้อ คือข้าวหลามแท้นี่
แม่แล้วเหมือนข้าวหลามนั่นแหละ
เหมือนข้าวหลามเนาะ
อ่ะ
ครับครับครับ
มันก็อร่อยเหมือนข้าวหลามนั่นแหละ
ครับครับเอาโชคมันหมานครับ แม่ค้าก็อยากบางแล้วเนาะขายหยังอันนี้
ก่อนมันเบิดเนาะ
โอ
ขายกับข้าวจ้า
้ย โอ้ยช่วง
อร่อยอร่อยจ้าเบิดโต๊ะเบิดตังนะจ้า
ครับผม แม่ค้าก็อยากบางแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับบ้านละค่ะ
ครับผม ครับอาหารสำเร็จรูปเด้อบ่ว่าจะเป็นปิ้งปลามีครบเบิดทั้งนี้ครับ อยู่ตลาดหลักสามเฮานะครับ พวกปิ้งย่างปิ้งส้มปิ้งตับปิ้งไตมีเบิดนะครับนี่ครับอยู่ตลาดหลักสามเฮานี่ครับมาได้นะครับนี่ครับ ปิ้งปลาแห้งเนี่ยไม่ละจักพันละแม่ค้า
5,000 กีบ
นี่ครับพอซื้อเพิ่นได้5,000 กีบว่าซั่น <laughs> นี่ครับ ปลาอีหยังเนาะนี่เนาะ
ปลามากๆ
ปลามากๆโอ้ เนี่ยนะ5,000 กีบบ่ติ
5,000 กีบ
เอาลองเบิ่งจังใหม่กันนะ
ลองนี้ฝากใหม่ๆเลย
ครับ ครับ นี่ครับ มา5,000 กีบนะครับนี่ครับ
5,000 กีบ
บ่แพงนะครับพอซื้อให้เพิ่นอยู่ ครับ เอาซื้อไปลองซิมมันก่อน